สวัสดีครับพบกับช่างเพชรนะครับตอนนี้เราติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก่อนจะ ส่งมอบงานให้ลูกค้านะครับ เราต้องทำการ test ว่าระบบ ground ได้ลงเรียบร้อยแล้วหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราตามผมมาดูนะครับ การ test นะครับ เรา ทำการเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ เช็ค เช็คว่าไฟรั่วที่หม้อต้มนะครับ และโครงสร้างต่างๆไหมนะครับเมื่อที่เราเปิดนะครับ ให้เครื่องทำงานนะครับ อ่าเปิดนะครับ <coughs> แล้วก็ลองวัด ไฟที่หม้อต้มดูนะครับว่ามีไฟรั่วไหมนะครับ ถ้าไม่มีไฟรั่วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ถือว่ามาตรฐานนะครับ มีสายกาวนะครับ มีสายกาว สมบูรณ์แบบนะครับ มาตรฐานนะครับ เดี๋ยวเราลองอทดสอบดูว่าน้ำร้อนไหมครับ โอเคนะครับ น้ำเริ่มร้อนนะครับ เริ่มดู โอเคครับร้อนครับ <coughs> ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนช่างนะครับ ถ้า <coughs> ติดตั้ง เครื่องทำน้ำอุ่นเสร็จแล้วนะครับ เราต้องทำการตรวจสอบที่หม้อต้มนะครับ ว่ามีกระแสไฟ รั่วไหลหรือไม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ